สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็อุ๊ชิตับอยู่ที่ร้านนะครับ อยู่ที่ร้านอุ๊ชิตับเองวันนี้มาเทเสาครับเทเสาลูกค้าสั่ง6ต้น ความยาว อยู่ที่4.50 เมตร แล้วก็ ความยาวอยู่ที่4 เมตรเสาขนาด หน้า5 นิ้วคูณ5 นิ้วครับเดี๋ยวมาดูกล้องหน้าครับพี่น้อง นี่ครับก็ผสมปูนเทไปแล้วครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังหมาดๆอยู่ครับ นี่ครับหมาดๆอยู่ ร้อยปูนเซ็ตตัวแล้วก็จะปรับแต่งนี่ครับพี่น้อง ก็ หินผมใช้หิน3-4ครับ นะครับเดี๋ยวมาดูหินกันครับ หินขนาด3-4ครับนี่ครับหินสวยงามมากครับละแวกแถวบ้านผมครับดูครับ สวยงามครับ คุณภาพทั้งนั้นพี่น้องนี่ครับดูหิน นี่ครับ เขียวอัดหลาด <laughs> ส่วนทรายก็เป็นทรายจากแม่น้ำชี ทางท่าตูมทางร้อยเอ็ดทั้งนู้นเลยครับนี่ครับพี่น้อง ดูครับทรายแดงฉ่ำเลย ครับละเอียดสวยงาม เหมาะทั้ง เทปูนทั้งงานฉาบนี่ครับทรายสวยงามมาก อ่ะนี่ครับพี่น้อง บรรยากาศหน้าบ้านเดี๋ยวนี้ก็ รอปูนเซ็ตตัวเดี๋ยวอุ๊ชิตับก็จะมา ปรับแต่งนี่ครับ เห็นเสาหน้า5 นิ้วคูณ5 นิ้วความยาวอยู่ที่4 เมตรสั่ง4 เมตร3ต้นแล้วก็สั่ง 4.5 เมตร4 เมตรครึ่ง อีก3ต้นครับจะไปปลูกกระท่อม ก็กระท่อมโมเดิร์นอยู่ที่ไร่ที่สวนนี่แหละครับพี่น้อง ก็ลูกค้าบอกว่าให้เทรอไว้เลยเดี๋ยวจะมาเอาเดือนกรกฎา จะใช้ ยกในเดือนกรกฎาก็ ตอนนี้ก็เดือน มิถุนาแล้วพฤษภามิถุนา ก็เทไว้เดี๋ยวก็ลูกค้าก็จะมา เอาในวันเอาไปใช้งานส่วนนี้ก็อุ๊ชิตับเท ทิ้งไว้ก็มีออเดอร์ทาง ตำบลใกล้เคียงบอกว่า เทไว้เลยเดี๋ยวมีงานเดี๋ยวจะมาเอานี่ครับ ก็มีทั้งหน้า6หน้า5หน้า6แล้วก็หน้า4ส่วนนี้เป็นเสาสิทธิบัตรนี่ครับ เสาที่สามารถเดินระบบไฟฟ้าได้ในช่องนี่ครับมีช่องบล็อกเดินระบบไฟฟ้า ก็ ร้อยสายมาจากบนฝ้าเข้ามาเลยครับ ตรงกลางก็เป็นสวิตช์ หรือจะเอาเป็นปลั๊กก็ได้ด้านล่างนี่ก็ เป็นปลั๊กไฟนี่ครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเสา รั้วกำแพง นี่ครับเสารั้วกำแพง ขนาดหน้า6เนี่ยความยาวอยู่ที่2.50 เมตรนี่ครับ ก็เสารั้วกำแพงที่ก็เป็นสิทธิบัตรเหมือนกันครับนี่ครับมีช่อง ติดโคมไฟด้านบนก็ร้อยสายออกมาเลยแล้วก็เจาะปึ๊บปึ๊บแล้วก็ติดโคมไฟ มีที่นี่ครับ ร้อยสายมาจากด้านล่าง ก็สะดวกสบายในการติดตั้งระบบไฟฟ้า นะครับลด ปัญหา <laughs> ไม่ต้องกรีดไม่ต้องเจาะนี่ครับร้อยเข้ามาเลย นี่ครับโอเคครับวันนี้ก็มารีวิวแต่เพียงเท่านี้ใครสนใจก็ลองคอมเมนต์มาในใต้คลิปได้ครับร้านเปิดใหม่ครับร้านอุ๊ชิตับอยู่ที่ตำบลทัดบุอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ วันนี้ก็ขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ